ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็เข้าฤดูฝนแล้วแล้วก็ฝนค่อนข้างจะตกนะครับทั้งในกรุงเทพและตามปริมณฑลและต่างจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมต้องมาเตรียมรถสำหรับในการใช้หน้าฝนคือยางรถยนต์ของท่านผู้ชมเนี่ยต้องอยู่ในสภาพพร้อมที่จะ ยึดเกาะถนนนะครับยางที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานต้องมีดอกยางค่อนข้างมากพอสมควรแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมยางเนี่ยต้องมีอายุการใช้งานไม่ใช่ว่าเก่าเกินไปคือไม่มีดอกยางเลยค่อนข้างเป็นอันตรายมากไม่สมควรที่จะมาใช้กับหน้าฝนอายุของยางต้องไม่มากจนเกินไปรีดน้ำได้ก็จะดีมากนะครับสำหรับในเรื่องยางใช้หน้าฝนครับ ท่านผู้ชมครับ นอกเหนือจากที่เราจะดูแลเรื่องยางแล้วเรื่องดอกยางแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือใบปัดน้ำฝน เรื่องคุณภาพของปัดน้ำฝนนะครับ ต้องดูนะครับว่าใบปัดเนี่ยมันพร้อมที่จะทำงานไหมมันแข็งมันกระด้างมันบางรุ่นก็คือเปลี่ยนทั้งอันบางรุ่นถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเซฟก็อาจจะเปลี่ยนเฉพาะเนื้อของใบปัดเองก็ได้นะครับเกิดท่านผู้ชมไม่ทราบจริงๆนะครับว่าจะตรวจสอบยังไงทดลองลองเปิดด้วยตัวเองก็ได้เวลาฝนตกเนี่ยเปิดใบปัดน้ำฝนเนี่ยแล้วรู้สึกว่ากระจกเนี่ยมันมันมันไม่เรียบมันเป็นเส้นมันเป็นทางนะครับก็ถึงเวลาที่ท่านผู้ชมต้องเปลี่ยนได้แล้ว นอกเหนือที่เราจะต้องดูใบปัดน้ำฝนแล้วท่านผู้ชมก็ต้องดูระบบมอเตอร์ปัดน้ำฝนซึ่งเป็นตัวทำงานร่วมกับใบปัดน้ำฝนนะครับ มอเตอร์ปัดน้ำฝนของท่านผู้ชมอาจจะมีสามจังหวะสองจังหวะจังหวะ slow หรือจังหวะ high อะไรก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมต้องตรวจสอบดูนะครับว่าทำงานได้สมบูรณ์ไหมถ้าไม่สมบูรณ์รีบดำเนินการซ่อมหรือไม่ก็เปลี่ยนซะนะครับ เรื่องไฟส่องสว่างท่านผู้ชมต้องตรวจสอบนะครับว่าไฟเนี่ยให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟใหญ่หน้าไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับปรับสภาพให้พร้อมที่จะใช้งานได้ตลอดเวลาครับ